Empty hearts and neon lights. They're playing with my mind.
ศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์พิชิตไอเทมครบรอบ สาม ปีแจกโชคดี รางวัลเด็ด เจ็ด ชิ้น เจ็ด วัน ก็จะมีลดราคากำหนดดวงชะตา พอเรากำหนดดวงชะตาแล้วเนี่ยเราก็มาซื้อไอเทม ถ้าหากว่าเราซื้อเยอะเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสได้รับ iPad โทรศัพท์ หรือว่าของรางวัลอีกมากมายนะฮะถ้าหากว่าซื้อเยอะๆนะครับก็หมดเขตวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับ กิจกรรม Hot Shot คนฮอตช็อตพรีเมียมก็กล่องละ ยี่สิบห้า เพชรนะฮะ ของรางวัลก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ถ้าหากว่ามีโทเค็นแบบนี้ก็แสดงว่าต้องมีของรางวัลเพื่อแลกเปลี่ยนนะครับ เพื่อจะได้แบบชัวร์ๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะหมดเขตวันที่ สาม กันยายนนะครับ คู่หูใหม่พังกวิ่งไว้สุ่มแล้วที่ตู้ Lucky Royale นะครับหากว่าสุ่มไม่ได้เนี่ยก็ยังมีโทเค็นเพื่อที่จะแลกรับที่หน้ากิจกรรมแลกเปลี่ยนพังกวินนะครับ ก็หมดเขตวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะฮะ นี่ก็จะเป็นรายการใหม่นะครับที่เป็นผู้ที่แบบว่ารีวิว skin ปืนทดลอง skin ปืนว่าไอ้ปืนนี้ดีหรือเปล่าน่าใช้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับจะได้มีแบบคลิปลงเยอะๆนะฮะชื่อช่วงก็จะชื่อว่าช่วงรู้ก่อนซื้อนะฮะ เมื่อสี่โมงเช้าเนี่ยมันก็มี skin ตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับ stat ของเขาก็จะประมาณว่าอัตราการยิงบวกสองความเร็ว reload บวกหนึ่งความแม่นยำลบหนึ่งนะฮะสูตรลดแรงของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับใครที่อยากได้แต่คิดจะซื้อนะฮะก็ดูคลิปนี้ก่อนที่คุณจะซื้อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระหว่างซองปกติเลยเนี่ยกับ skin ตัวนี้เข้าไปเนี่ยจะควรนำเอาไปใช้ในการเล่นเกมหรือเปล่านะครับกับช่วงรู้ก่อนซื้อฮะ ผมก็เริ่มวัดอัตราการยิงก่อนนะฮะฝั่งซ้ายไม่มี skin ฝั่งขวามี skin นะครับเริ่มวัดอัตราการยิงฮะ ฝั่งมี skin นัดที่สองลั่นไวกว่าฝั่งที่ไม่มี skin นะครับ ชมอีกรอบฮะ อัตรายิงบวกสองของลูกซองควางเนี่ยกระสุนลั่นเร็วกว่าปืนปกติเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองฮะ ต่อมาก็จะมาวัดความเร็ว reload บวกหนึ่งนะครับ นัดที่สองผมให้ยิงพร้อมกันนะฮะเพื่อที่จะให้จังหวะ reload เนี่ยเท่ากันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ reload เร็วกว่าปืนปกติประมาณเสี้ยววินาทีถึงหนึ่งวินะครับ สุดท้ายก็จะวัดความแม่นยำลบหนึ่งนะฮะ ความแม่นยำลบหนึ่งของลูกซองควงเนี่ยบอกเลยนะครับว่าแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับใส่ skin ก็ได้ไม่ใส่ skin ก็ได้มีค่าแทบเท่ากันนะครับสำหรับใครที่คิดจะซื้อลูกซองตัวนี้เนี่ยก็พิจารณากันให้ดีนะครับลูกซองทั่วไปกับลูกซองมี skin ตัวนี้เนี่ยความเร็วต่างกันที่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองฮะที่เหลือเหมือนกันหมดนะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบนะฮะแต่ถ้าหากถามว่า skin ดีแท็กกับ skin ตัวนี้อันไหนก็น่าใช้มากกว่ากันนะฮะผมก็ขอตอบว่าแล้วแต่คนชอบนะครับ skin ดีแท็กเนี่ยก็จะยิงเจ็บหน่อยนะฮะแต่ว่าเรื่องความเร็วการลั่นปืนหรือว่าการ reload เนี่ยจะช้ากว่าตัวนี้เพียงเสี้ยววินาทีนะครับความต่างของสอง skin เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็สรุปตามผลการทดลองนะฮะ สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าผมใช้กี่เพชรผมถึงจะได้ลูกซองตัวนี้มานะครับผมก็จะสุ่มให้ดูเลยนะครับว่าผมใช้กี่เพชรนะฮะกิจกรรมก็จะมีชื่อว่า The Gang ลูกวาวนะครับก็จะมีสุ่มหนึ่งครั้งยี่สิบห้าเพชรสุ่มห้าครั้งหนึ่งร้อยเพชรนะฮะผมก็จะสุ่มเลยห้าครั้งหนึ่งร้อยเพชรนะครับเริ่มนับห้าครั้งหนึ่งร้อยเพชรครับไปฮะ ยังไม่ได้ฮะกดรัวไปครับ ครั้งที่สองไม่ได้ฮะครั้งที่สาม ไม่ได้ครับครั้งที่สี่ อ่ะได้มาหนึ่งลูกครับต่อไปก็ครั้งที่ห้าครับ ไม่ได้ฮะ ครั้งที่หก ยังครับครั้งที่เจ็ด ไม่มาฮะครั้งที่แปด ยังครับครั้งที่เก้ายังยังครั้งที่สิบก็ยังไม่มาฮะครั้งที่สิบเอ็ด ป๊าไป ยังไม่มาครับครั้งที่สิบสอง ครั้งที่สิบสามอ่าได้แล้วมาอีกหนึ่งภาพนะครับครั้งที่สิบสี่ให้ได้สองภาพแล้วครับคุณดูครั้งที่สิบห้ายังครับครั้งที่สิบหก ยังไม่มาครับครั้งที่สิบเจ็ด ยังครับครั้งที่สิบแปด อ่ากดผิดสิบแปดอ่าครั้งที่สิบแปดได้เลยครับก็แสดงว่าผมเสียไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับซึ่งดวงแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะใครที่อยากได้เนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน สามพัน เพชรนะครับแต่ถ้าเกินเนี่ยก็น่าจะดวงไม่ดีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นโหมดกระชากแท็กนะฮะผมก็อยากรู้ว่าปืนนี้ดีหรือเปล่านะครับไปฮะมาผมก็จะซื้อลูกซองควางแล้วก็เกาะซีนะครับจะได้รีวิว
ติดตามรับชมเลย
skin ปืนไปด้วยนะฮะมาครับจะได้รู้ว่ามันเบาหรือว่าไม่เบานะฮะ
แต่หาที่ดีๆ
มีตัวใกล้ผมด้วยครับ ซ้ายมีครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับเอาบนก่อนนะฮะ
นี่ครับ
เบาจะแจ๊บเบาจะแจ๊บ
ว่ามันยิงพี่
เรียบร้อยเดี๋ยวตัวบนราคาขอลากสักครั้ง
สวย
ลากสักครั้ง มีบางจังหวะที่มันยิงเบาอยู่นะฮะเอาครับลากต่อฮะมีเสียงเท้าฝั่งด้านขวาครับ
อ่าอ่าอย่า
โดดสักไป
พี่วิ่งพี่วิ่งหามันเองไม่ต้องห่วง
เออ เออเป็นไงโดนตุ๋ยไง
มันตายปุ๊บ พี่งานเลยนะ
ฝั่งขวาครับ
พี่รออยู่บนนั้น
ตัวหนึ่งเกิดใหม่ด้วย ต้องหัวเจ็ดสิบเอ็ด ลากไป ผมรู้สึกว่าซองควงระยะสิบเมตรขึ้นไปเนี่ยไม่น่าจะรอดนะฮะอาจจะเป็นเพราะความแม่นยำลบหนึ่งก็เป็นไปได้ฮะห้าเมตรครับ
โอเคนะ
ยิงอย่างว่าวครับเมื่อกี้ ตามฮะ เสิร์ชหัวไปเบาๆเบาๆ
มีตัวหนึ่ง
เบาๆเบาๆหลังเข้าหลังเข้าฮะ
หลังหมด
ปั๊บปึ๊บ
ตัวในบ้านพี่
เรียบร้อยตาย ด้านหน้าแบบนี้ต้องหัวแล้วแหละหัวแล้วแหละยังยังยังไม่ยอมหัวนะแม่ สปืนลากไป โอ้โหไม่ติดฮะอุ้ยตัวเข้า
มาไหมมาไหม
ว้าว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 อย่างว่าวเลยฮะ
อ้าวหลวง
ออกไปอุ้ย
โอ้ย
พลาดโอ้โหผมพลาดจริงฮะ
ตรงตรงนี้เจ็บ
อย่าไปยอมฮะลากขึ้นก็จบครับ ลูกสกิดปืนลูกซองเป็นไงลากไม่ขึ้นราคิวต่อครับเสียงด้านหน้ามีคน
ผมมาตัวหนึ่งนน
มบ ลากขึ้น
นี่
พลาดพลาด
อย่ายิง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 
หัวไป อีกตัวครับ
สวย
หัวไป
ตัวหนึ่งหัวแตกอุ้ยยังเอายังเอา
ซับ เป็นไงเป็นไงเป็นไงอึ้งอึ้งเลยกดการตะค่าโชว์เป็นไง เฮ้ยตัวเข้า ฟาดไปอย่างฟุกอะครับ
หวยหวยย่อม เฮ้ยโอ้
เก็บคะแนนก่อนฮะมีตัวเข้าหลังด้วย ลากไปสิบเอ็ดเมตรปั๊บปั๊บ เรียบร้อยฮะ
สีแดงเพื่อนไม่ต้องเก็บสีแดง
อีกสิบคะแนนเท่านั้นฮะการรีวิวสกินปืนก็จะจบลง
เราเราเรายังไงเราก็ชนะตอนเนี้ย
เอาฮะ มีตัวมาฝั่งขวาครับ ลากไป อย่างว่าวเลย
เพื่อนไม่ต้องเก็บสีแดงเพื่อน
ว่าวจริงๆฮะ
ไอ้เต้ย
อื มมีตัวบนราคาด้วย
ไอ้เต้ย คลิปคนดังไม่ต้องปล่อย
ดูดูดูความเบาของปืนดูความเบาของปืน
คลิปคนดังด้วยบอกให้
จุ๊บ โป๊ะโป๊ะเป็นไงอย่างเบา เรียบร้อยครับเป็นไงไปหนึ่งคิวแล้วฮะ ก่อนจบขอสักหัวนะครับ
อ่าเก็บเก็บสีฟ้าได้
สับปืนมา ลากไป
พี่เดพี่เลยจะหลบอยู่ตรงนี้
ตามครับตามตามฮะ ลากไปโอ้โหอย่างเบา อีกตัวอย่างฟุกเป็นไงฟุกเกิร์ลตามจุดของโมโคไปฮะ
ไอเฉิมไอเฉิมไม่ต้อง
มีตัว
เราเราเราอยู่ตรงนี้แหละแต่เอาคลิปคลิปดังมันคลิปคนดังด้วย
อย่าง ลากไป ลากไปไปไงอย่างฟุก
โอ้ยเป็นไง